ปักหมุดร้านอาหารบรรยากาศดี feel บ้านสวน สถานที่กว้างขวางจุคนได้หลากหลาย ขายอาหารไทยรสจัดจ้านและขนมไทยอีกมากมายอยู่แถวตลิ่งชันเองนะทุกคนเชอพากินวันนี้เราอยู่ที่ร้านกะทิบ้านอาหารไทยและขนมย่านตลิ่งชัน จะพาทุกคนมาทานอาหารอร่อยๆกัน ร้านกะทิเป็นร้านอาหารไทยพื้นบ้านที่เปิดมานานกว่า หก ปี จุดเด่นของที่นี่คือบรรยากาศของร้านที่ร่มรื่นกว้างขวาง มีห้องจัดเลี้ยงหลากหลายทั้งโซนขาวโซนน้ำเงินและอาคาร glass house ที่จุคนได้ ห้าสิบถึงแปดสิบ คน หรือใครต้องการความเป็นส่วนตัวห้อง วี ไอ พี เขาก็มีครบ ที่นี่มีจุดให้เช็คอินถ่ายรูปเยอะมาก โซนใหม่ด้านนอกเป็นโซนน้ำตกสวนแนวตั้งตกแต่งได้น่ารักบรรยากาศร่มรื่นเดินถัดมาด้านในก็จะพบกับโซนป่าร้อนชื้น โซนนี้ต้นไม้เยอะมากสูดออกซิเจนได้เต็มปอดเลย และบ้านไหนมีเด็กๆต้องถูกใจสิ่งนี้ โซนของเล่นที่มีสนามหญ้ากว้างถึงหนึ่งไร่ให้ปลดปล่อยพลังได้เต็มที่ ในส่วนของอาหารร้านนี้มีอาหารไทยที่หลากหลาย และอาหารรสแซ่บหลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นอาหารจานเรียกน้ำย่อยจานหลักจานรองหรือว่าขนมต่างๆ ซึ่งแต่ละเมนูที่ทางร้านได้รังสรรค์คัดสรรมาให้ผู้บริโภคอย่างเราหน้าตาน่าทานมากๆ เปิดเมนูเรียกน้ำย่อยด้วยตำผลไม้รวมน้ำปลาหวาน ไฮไลท์อยู่ที่น้ำปลาหวานกินกับผลไม้รสเปรี้ยวเข้ากันสุดๆ สายแซ่บต้องห้ามพลาดตำปูอัดหมี่หมูยอน้ำกะปิ หรือจะ request เป็นน้ำปลาร้าเติมพริก สิบ เม็ด สิบห้า เม็ดได้หมด กินคู่กับหมูทอดข้าวคั่วจิ้มน้ำจิ้มแจ่วแซ่บหลาย ข้าวกะทิอัญชันผัดคลุกเคล้ามาอย่างดีใช้ข้าวหอมมะลิข้าวนุ่มหอมอร่อยกินพร้อมกับใบเหลียงผัดไข่ โอ้โหเด็ดน้ำสมุนไพรอย่างตะไคร้อัญชันมะตูมก็มี refill ให้ด้วย ขนมโรตีกรอบฝอยทองราดนมตัวแป้งเหมือนเนื้อปลาท่องโกกินกับไอศครีมกะทิฟินมากคนชอบอาหารไทยตามมาฟินกินกันได้นะ